สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MyKissMe ด้วยนะคะ วันนี้คิสจะพาทุกคนมาเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งที่อาจจะเปลี่ยน meta ไปตลอดกาล ใช่ค่ะ คิสกำลังพูดถึงความเป็นไปได้ของคลาสใหม่ที่อาจจะมาใน patch 0.3 นั่นเอง วันนี้คิสจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจ skill เบื้องต้นของ Druid กันแบบง่ายๆ พร้อมกับขออนุญาตเบียวเล็กน้อยนะคะ ลองมโนดูว่าใน patch 0.3 ที่กำลังจะมาเนี่ย skill ของ Druid จะสามารถจับคู่กับ build แบบไหนได้บ้าง แต่บอกก่อนเลยว่าถ้าลีกหน้าเนี่ยสายเวทที่ใช้ mana และโจมตีระยะประชิดไม่เกิดนะคะ เชิญมาตบหน้าคนตัดคลิปได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับ Druid ก่อนนะคะ ตัว Druid เนี่ยเป็นอาชีพสาย strength บวก Int ที่มี skill หลักๆ 3 ประเภท 1เนี่ยแปลงร่างโจมตีกายภาพ 2 สายเวท 3 เรียกสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น skill Rampage ที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นการแปลงร่างเป็นหมี แล้วก็วิ่งพุ่งชนไปเรื่อยๆ ตามทิศทางที่เรากำหนดนะคะ โดยที่ถือว่าเป็น damage กายภาพนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น skill Channeling และ Slam ด้วยค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ skill gem เม็ดแรกที่จะเข้ามากับอาชีพ Druid กันค่ะ Cast While Channeling จะทำงานเหมือนพวก Cast On แต่ตัว skill gem นี้จะเพิ่ม Energy ก็ต่อเมื่อร่ายเวทอยู่เท่านั้น นั่นก็คือ skill ไหนก็ตามที่เรากดแล้วไม่สามารถกดอะไรได้อย่างอื่นอีก เช่น Incinerate นะคะ หรือ skill ฉีดยุงที่เราเรียกกัน หรือถ้าจะให้เราสังเกตง่ายๆเนี่ย skill ไหนก็ตามที่มี tag Channeling นะคะ ในวิดีโอนี้ก็มีการสาธิตวิธีใช้ด้วยนะคะ พี่โจเอา skill ใหม่ Lightning Storm ใส่ลงใน gem Cast While Channeling ให้เราดู ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย การเรียกภูเขาไฟออกมาสามารถทำได้ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือการกดเราเรียกเลย damage ตอนภูเขาไฟออกมาเนี่ยจะไม่แรง จะเห็นว่าลูกไฟที่ปะทุออกมาเนี่ยจะน้อย แต่ถ้าไล่ภูเขาไฟนานขึ้น ตอนที่เรียกภูเขาไฟออกมาเนี่ยจะมีลูกไฟกระจายออกมาเยอะมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะพี่โจก็เลยแนะนำให้ใส่ Lightning Storm ใน Cast While Channeling ด้วยนะคะ เพื่อเวลาไล่ภูเขาไฟออกมาเนี่ย มันจะมี Lightning Storm เพื่อช็อคมอนรอบๆภูเขาไฟ แม้กระทั่งตอนที่เป็นหมีเนี่ยกำลังวิ่ง Rampage อยู่ มันก็ไล่พายุไฟฟ้าออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง set skill มือ 1 มือ 2 ให้ดีนะคะ แต่คิดก็คิดต่างนะ ถ้าแบบนั้นนะเราเอา skill Unarmed มาใส่ใน Cast While Channeling ได้ไหม เพราะตอนแปลงร่างอ่ะจะไม่ถือว่าใส่อาวุธ เงื่อนไขจะคล้ายๆกับ Demon Form แบบนี้น้องหมีก็จะสามารถสาด skill ไปด้วยในขณะที่วิ่งฟาดงวงฟาดงาอยู่ได้อะสิใช่ไหมคะ ส่วนตัวคิดอะเรามาใส่เลือดจอมเวทอยู่แล้วไง ถ้าเขาเอา gem เม็ดนี้เข้ามาจริงนะ คิดจะลองเอา Fire Storm บวก Lightning Storm ใส่ Cast on Channeling แล้วก็ใส่ Support Gem ที่ทำให้วงมันแคบลง เมื่อวงมันแคบลงแล้วเนี่ย มอนหนึ่งตัวก็มีโอกาสที่จะโดน damage ถี่ขึ้น แล้วไล่ภูเขาไฟ ใส่ Overabundance ไล่แม่ง2ลูกเลย แล้วไปอัพ passive ที่ทำให้วงแคบลงไปอีก บวกเพิ่ม damage แค่คิดเนี่ยไม้กระทาในมือก็สั่นแล้วอะแรงไหมไม่รู้อะแต่อลังการแน่นอน อ๋อ เมื่อกี้ลืมแนะนำสกิลใหม่เลยนะคะ Lightning Storm หลักการทำงานของมันเนี่ยเหมือนกับ Fire Storm เป๊ะๆเลยนะคะ เพียงจากเปลี่ยนไฟเป็นไฟฟ้าเท่านั้น และเพิ่มโอกาสช็อค เมื่อช็อคศัตรูเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้น 400%ด้วยนะคะ
Use it to separate a boss from its minions too.
ถัดมาเป็นสกิล Ferocious Roar นะคะ เป็นสกิลที่ทำให้ผู้ร่ายกลายร่างเป็นหมี แล้ว trigger สกิล War Cry ที่ใส่ไว้ในสกิลนี้ ทำให้สกิล War Cry ทำ damage เพิ่มขึ้น 63% กว้างขึ้น 50%และถ้ามีสถานะ Exerted เนี่ย จะทำ damage แรงขึ้น 63%หมายความว่าสามารถใช้สกิล War Cry ของ Warrior มาใส่ในสกิลนี้ได้ แล้วก็แปลงร่างเป็นหมีเล่นๆ เพื่อให้ทำ damage แรงขึ้นหรือกว้างขึ้นได้ด้วยนะคะสกิล Seismic Cry ทำ damage เป็นกายภาพรอบๆตัวนะคะ แล้วก็ Knockback 200%ถ้าหาก stun monster จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 400%และได้สถานะ Exerted 1 ครั้งนะคะ ที่จะทำให้สกิลโจมตีใกล้ถัดไป slam กระแทกพื้นเพิ่มอีก 1 ครั้งนั่นเอง ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นแสงเหลืองๆ รอบๆ ขาหน้าน้องหมีอยู่ นั่นคือสถานะ Exerted ค่ะ และจะทำการกระแทกพื้นเพิ่มอีก 1 ครั้ง ซึ่งดีกว่า Ascendancy ของ Titan Earthbreaker อีกนะ ที่มีโอกาสแค่ 25%จะเกิด Aftershock แต่เพื่อนๆลองคิดดูเล่นๆนะ ถ้าเราเอาไททันเล่นสกิลหมี แล้วใช้ War Cry บวก Seismic Cry ได้ทั้ง buff ตีแรงจาก War Cry และได้กระแทกพื้น 2 รอบจาก buff Exerted มันก็จะทำให้เรามีโอกาส Aftershock พื้นระเบิด 3 รอบแบบ 25%เลยนะ เพราะอย่าลืมนะคะ สกิล Rampage ของน้องหมีเนี่ยทำการ Snapshot Damage และ buff ต่างๆ ก่อนที่จะเริ่ม Channeling สกิล Rampage เพราะฉะนั้น buff ของ War Cry บวก Seismic Cry เนี่ยเลยมีผลต่อการทุบพื้นทุกครั้งตอนที่น้องหมีกำลังวิ่ง Rampage อยู่ ต่อมาเป็นสกิลเรียกหมาป่า สกิลนี้ใช้สปิริต 50 เมื่อเรียกออกมาเนี่ยหมาป่าจะคำรามและส่งผลทำให้ monster รอบๆตัวเนี่ยมีโอกาสโดน cri เพิ่มมากขึ้น จากที่คิดสังเกตนะคะในวิดีโอนี้เนี่ยมีการเรียกออกมาเนี่ย3ตัว ต้องมาดูกันว่าสามารถเรียกเพิ่มได้มากกว่านี้ไหม แล้วใช้สปิริตแบบไหน ตัวละ 50 หรือ 3 ตัว 50 กันแน่ มาถึงสกิลสุดท้ายกันแล้วนะคะ สกิล Cast on Melee Stun จะทำงานคล้ายๆกับสกิล Cast on ทั่วไปเลย โดยจะสะสม Energy จากการ Stun Monster ด้วย Melee Hit เท่านั้น
Do my exerted attack slam now shouted size.
ส่วนในเรื่อง gameplay ของ Druid นั้น พี่โจได้ทำการออกแบบไว้แบบนี้ทุกคน 1. ใช้สกิล Stun Monster นะคะ แล้ว Cast on Melee ทำงาน เรียกหมาป่านะคะ ออกมาเพื่อ debuff มอน 2. ใช้ Ferocious Cry ที่ใส่ Seismic Cry เอาไว้เพื่อให้ได้ buff Exerted นะคะ 3. ไล่ภูเขาไฟ แล้ว Cast While Channeling Trigger Lightning Storm เพื่อช็อค และก็ Trigger Tornado เพื่อล็อกขา เป็นสกิลใหม่ที่คิดยังไม่มีข้อมูลนะคะ 4. Rampage แล้วก็กระทืบรอบๆภูเขาไฟให้ลูกไฟกระเด็นออกมาเยอะๆ เพื่อนๆคิดว่าการออกแบบ playstyle ของพี่โจเนี่ยมันเจ๋งหรือเปล่าคะ หรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมกับ Huntress อีก ทุกคนคิดว่าสกิลใหม่ๆที่มาพร้อมกับ patch 0.3 นี้จะสามารถเอาไปจับคู่กับ build ไหนได้บ้าง มีไอเดียการ mix and match สกิลเก่าสกิลใหม่ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ คิดอยากอ่านทุกไอเดียเลย ถ้าใครยังไม่ได้กด sub กดไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตกับ POE2 ใหม่ๆก่อนใคร แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
A few moments later.
This suffering ends here. Shameful.